เอาใหม่นะครับ ถอดใหม่เสียบใหม่ เสียงมาหรือยังครับ เสียงมาหรือยัง จะได้เริ่มต้นใหม่นะครับ <laughs> เสียงบ่มี มีเสียงยังครับ มีเสียงยัง เสียง ช่วยแจ้งมาด้วยนะครับ ถ้ามีไม่มี จะได้ถอดไมค์เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ งั้นผมถอดไมค์เลยนะครับอาจารย์ ถอดไมค์เลยเพราะว่าอาจารย์บอกเสียงไม่มีใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้จะห่างหน่อยนะ เดี๋ยวลองเสียบไมค์ใหม่นะครับ ลองเสียบไมค์ใหม่ ดังหรือเปล่า ดังไม่ดังบอกด้วยนะครับ ดังไหมครับ ฮัลโหล แจ้งด้วยนะครับ ได้ยินไหม อ่ะผมไม่เสี่ยงดีกว่านะครับไม่มีการตอบมา บอกว่าเสียงมีหรือยังนะครับผมขออนุญาตถอดไมค์ตัวนี้ออก ไม่ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับเดี๋ยวจะได้คุยกันต่อนะครับตอนนี้ บังเอิญว่าฝนมันมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเท้าความเดิมที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับบังเอิญว่ามาถึงตรงนี้ฝนมันมาพอดีนะครับตอนแรกมันมืดตอนแรกมันสว่างนะครับมีแสงแต่ว่าพอมาถึงตรงจุดที่เราจะทำงานนี่มันมามืดมาเลยครับด้านนู้นก็มีด้านหลังก็มีนะครับ ด้านข้างไม่มีแต่ด้านหลังอ่ะก้อนใหญ่ด้านนู้นคงจะไปทางด้านนู้นนะไม่มาแต่ด้านหลังนี่ไม่แน่นะครับและฟ้ามันผ่าลงตรงนู้นนะครับเราเมื่อสักครู่นี่นะอาจจะไม่ได้ยินเสียงฟ้ามันผ่าลงไปตรงนู้นไกลๆนะครับทีนี้ใกล้ๆหน่อยไม่ได้ยินเสียงแน่ ไมโครโฟนก็หาไม่เจอนะครับไมโครโฟนสงสัยไม่ได้เอาติดรถมา <laughs> มาใช้ไมค์ตัวนี้ก็ไม่ได้เรื่องอีก <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไมค์ในตัวกล้องเลยนะครับ อ่ะตรงนี้มันอันตรายด้วยเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ต้นว่านะครับฉะนั้นนี่ ฟ้าเขาจะลงอย่างเงี้ยลงตามต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ คงจำกันได้นะครับเมื่อวานนี้ลงคลิปไปให้เกี่ยวกับนกนะครับไปดูด้วยนะครับนกเจออยู่ฝั่งโน้นนะครับนก ก็เลยตัดสินใจ ว่าจะดู คนเดียวแหละแต่ว่าตัดสินใจทำคลิปดีกว่าก็เลยเอามาให้ดูนะครับ วันนี้เดินไปดูยังอยู่นะครับยังอยู่ยังไม่ฟักนะครับ ไม่รู้จะเอาอะไรให้ดูกันวันนี้นะครับเดี๋ยว ล่องเล่นไปเรื่อยๆกันแล้วกันอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ อัครชาญใช่ไหมครับ <laughs> อ่านยาก <laughs> ขออภัยด้วยนะครับเขาเรียกว่าพิณครับไม่ใช่กีตาร์มี3สายนะครับแต่วันนี้เร่งรีบหน่อยหนึ่งขออภัย มันฝนจะตกด้วยไงไม่รู้จะจบ ยังไงถ้ามันฝนตกลงมาก็ถือว่าเป็นการจบไลฟ์สดกันแค่นั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวญาติพี่ของเฮาคัน ฮัดเริ่มต้นนะฮะฮัดไลฟ์กับไลฟ์ที่ของหันนะครับผมสิซ้ำไปเสมอเพราะว่าไลฟ์ตัวนั้นไลฟ์เขาเรียกว่าไลฟ์หากินนะครับ ไลฟ์แบบหากินของเราก็คือ ประมาณนี้ครับผม เอาได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้เพราะว่า อาจารย์อัครชาญบอกขอเพลงหน่อยผมเล่นเพลงไม่เป็นนะครับแต่ว่า เพลงพิณก็คือเพลงพื้นฐานนะครับอาจารย์อัครชาญติดตามหรือยังติดตามช่อง aen channel หรือยังถ้าติดตามอาจารย์เข้าไปดูในคลิปที่ผมเล่นไว้อาจจะเป็นช่องดูเพลินชวนดูก็ได้ดูเพลินชวนดูอาจารย์เข้าไปดูผมเล่นสั้นๆให้อยู่นะครับแต่ตรงนี้เรามาฝึกพิณกันด้วยวิธีการพื้นฐาน เราจะเล่นยาวไม่ได้ฉะนั้นในพิณเพลงพิณเนี่ยมันจะมีเพลง ก็คือลายพิณนั่นแหละเขาเรียกเพลงพิณจริงไหมเพลงพิณก็คือลายเต้ยโขงลายเต้ยโศกเต้ยอะไรทั้งหลายแหละนะครับ นะครับผม เชนนะครับอ๋อขออภัยครับผม อัครเชนอ๋อ ชาญอัครชาญเนาะไม่ใช่เชนครับผมขออภัยด้วยนะครับอ่าน อาจจะไม่ได้สำเนียงนะครับประมาณนี้ครับอาจารย์ มงคลอุทกนี่ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่นอาจารย์ต้องไปแกะก่อนนะครับ <laughs> แกะก่อนเพราะว่าผมต้องดูลายพิณเขาเล่นลายพิณไม่ใช่เหรอครับ เพลงพิณนะก็คือเล่นลายพิณนะลายพิณในท่อนโซโล่รู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนั้นเป็นเขาเอาลายพิณไปผสมทำเพลงนะครับเป็นการผสมผสานทำเพลง ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับขอบคุณคุณอัครชาญที่ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆเข้าไปดูช่องดูเพลินเชิญดูนะครับที่ผมเล่นแต่เป็นเล่นสั้นๆนะครับไม่เล่นยาวเพราะว่ายังไม่มีความสามารถพอที่จะเล่นได้เพราะว่าเรายังใหม่อยู่ช่องนี้ช่องหน้าใหม่ไม่ใช่ช่องหน้าเก่านะครับฉะนั้นนี่ใหม่ๆมาเล่นด้วยกันนะครับ แบบไลฟ์สดแบบกังวลนี่ผมว่ามันตื่นเต้นดีนะ อ่ะ อย่าเพิ่งเล่ากับตามนี้ครับผมตามนี้เลยเนาะ ต้องบอกไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องฝนนะครับฟ้าร้องรอบอ่ะ เอาไปฝึกนะครับเอาไปฝึกเอาแค่นี้ก่อนเนาะเอาไปฝึกกันนะครับผมไม่มีเวลาที่จะบอกโน้ตสั้นๆเหมือนเดิมนะครับ เอาเริ่มต้นนะครับดีดสองสาย ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ดีดสองสายไปเรื่อยอย่างนี้ครับ สำหรับหน้าใหม่นะครับดีดไปเลย แล้วก็กดโน้ตเข้าไป นี่ครับคือจริงนะครับ อาจารย์สมพิษพิมพ์วงศ์ถามมาว่าเป็นคนจังหวัดไหนเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีครับผมอยู่อุบลครับผมอยู่อุบลอันนี้มือฝนกำลังสิใส่หัวอยู่ตอนนี้ <laughs> ขออภัยหลายว่าไว้หน่อยนึงนะครับเพราะว่าไมโครโฟนก็ไม่มีนะครับ วันนี้เอาแบบไมค์ในกล้องห่างนิดนึงไม่เป็นไรเนาะอาจารย์เนาะ อย่าลืมติดตามช่องสองช่องนะครับ คือช่องนี้นะแอ้นอ่อนวรรณะแล้วก็ช่องดูเพลินเชิญดูดูเพลินเชิญดูผมทำไว้สำรองนะครับสำรองเฉยๆนะครับ ก็อาจจะมีการลงคลิปบ้างนะครับ แต่ว่ายังไม่เยอะมากพอนะครับ แต่คลิปหลักคือ ช่องหลักคือช่องนี้นะครับ ซ่องนี่แหละครับซ่อง <laughs> ซ่องเนาะครับเนาะซ่องแอ้นอ่อนวรรณะ aen channel aen channel นะครับ นะครับผมเริ่มต้นนะครับญาติพี่หน้าใหม่เอานี้เอาใจหน้าใหม่หน่อยเพราะว่าเร็วๆอย่างนี้ต้องเอาใจหน้าใหม่นะครับเร่งๆรีบๆโอ้ตื่นเต้นมากนะครับดูนะครับ สายหนึ่งสายสองสายหนึ่งสายสองสายหนึ่งสายสองเอาแค่นี้นะครับญาติพี่หน้าใหม่คลิปนี้ไลฟ์สดนี้ง่าย ๆนะครับ แล้วกดนะครับคุณดูนะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองกดโน้ต นี่ก็คือการเล่นพื้นฐานของลายโบราณ ลายก็ประมาณว่าเลาะบ้านหรือว่า ลายโบราณน่ะตั้งแต่เราเป็นเด็กอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือเรียนประมาณนี้ ได้ยินสำเนียงใช่ไหมสำเนียงเนาะครับเนาะ ได้ยินแต่ลมครับ <laughs> เดี๋ยวสิได้ยินแต่ลมนะครับผมมีแต่ลมเนาะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้งอันนี้นะครับเบิ้งฝนก่อน น่าจะไม่รอดนะครับอุ้ย ขอ อ่ะได้จบกันตรงนี้นะครับ อาจารย์ไปล่องฝึกครับแค่นี้ครับมือนี้ผมมีหยังหลายขั้นมีเวลาจะได้ต่อให้ในไลฟ์สดต่อไปนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเป็นวันนี้หรือวันไหนติดตามกันด้วยในช่องนี้นะครับเวลาประมาณนี้ หรือจอบเบิงจอบเบิงจะมาตอนไหนก็ติดตามกันด้วยนะครับ ถ้ารักกันจริงอย่าลืมดูคลิปด้วย แล้วก็ดูไลฟ์สดด้วย ผสมผสานกัน กินแจวกินปนต้องมีผักนะครับ กินด้วยเอาทุกอย่างเลยนะครับ เอาทุกอย่างเลยอ้าวครับ เริ่มหนึ่งสองสายสองสายหนึ่ง ดีดลงอย่างเดียวก็ได้ครับ เกี่ยวขึ้นก็ได้ ดีดลงเกี่ยวขึ้น ผมถนัดดีดลงอย่างเดียวนะครับ ใส่โน้ตครับใส่โน้ต เอาใหม่ ไอ้ตรงนี้ที่เราเล่นเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยมันได้แค่นี้เหรอจริง ๆ แล้วมันจะมีประโยชน์นะครับ ประโยชน์ในการฝึกนิ้วเฮานะครับให้สัมพันธ์บัดนี้เฮามาเล่นตรงจุดอื่นมันก็คือเก่านะครับ มันก็สิได้เบิดเลยนะครับเพราะเฮาเล่นตรงนี้ได้นะครับ กับไปยองอย่างอื่นไปนะครับ มาข้างในก็ว่ากันไปในส่วนของการเล่นของแต่ละคนบ่คือกันนะครับ ไปติดตามในช่องก็แล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ให้เบิ่งได้ทุกคลิปนะครับ ดูให้จบทุกคลิป แล้วก็ดูให้หมดทุกไลฟ์สดนะครับ มันสิได้ประโยชน์หลายนะครับ สามารถไปแห่ได้ คบกับช่องนี้ไม่ต้องห่วงครับ แห่ได้แน่นอนครับ ไลฟ์สดนี้ 13 นาทีนะ บ่เคยเจอปานใดนะ ไลฟ์สดสั้นๆ วันนี้ เดี๋ยวฝนตกแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดหน้า ขอบคุณอาจารย์อัครชาญนะครับ อาจารย์สมพิษ แล้วก็อาจารย์ท่านอื่นๆ ที่ติดตามตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บของก่อน ถ้ามีเวลาเดี๋ยวมาไลฟ์สดกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดหน้านะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ มันมาแล้วครับผม